พอสมควรปรับเลย
มาใหม่ครับ รอบที่สามครับ เมื่อสักครู่นี้
โอ้ย
หลุดอีกแล้วครับ
จักกันไหน นายกไหน
เครื่องร้อนนะครับเปลี่ยนเป็นซัมซุงแล้วกัน
นายกมาบอก ไปละเต จ้างมาตั้งแพงยังไปเต้นซอยเขาอยู่ บ้านแม่เปิดนอกเป็นหายแท้วะเนาะ วันนั้นนายกจ้างตั้งแพงเลย แต่ที่นั่งมือคือไปเต้นซอยเขาเมียอยู่โอ้ยที่ได้เงินเหรอ เออ เอามาแล้วนะครับ ยันพ่อพุทธาเหินฟ้าลอยลมนะครับ มาแล้ว
มาใหม่ครับมาใหม่
โอ้ ยน้องมาเปิดห้องก็เป็นให้ปวดตัวเหินฟ้าท่ามะกรูดนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
เปลี่ยนเครื่องเลยดีกว่า เมื่อกี้ใน iPhone นะครับ ใช้ไม่ได้เลยครับ ร้อน
เนี่ยเป็นเสียค่าปรับเนาะผมวานอยู่ ที่แยกปากน้ำหมดเนาะ
เครื่องนี้ซัมซุงบ้างครับ
คุณถวยรู้พวกพวกเนาะ อ่านะครับ กำลังขึ้นฐาน โคกพุทธา เหินฟ้า โอ้ยผู้ช่วยหลวงเงียบนาเกียรติเนาะ
สอนสอนเตรียมถ่ายนะลูก
ยันมาสมัครไม่ดิ มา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 พวกปรับเลยไปปรับลายละ
เตรียมถ่ายนะเอาเครื่องหนูถ่ายนะ
เฮ็ดบรรยากาศเสียแล้วเนาะ
เอาแล้ว เอาขึ้นแล้ว ไปถึงบ้านหนูก็ส่งให้พ่อ
ยัง ยังคล้องแชมป์อยู่ติ สาวน้อยผู้โรงงานยังคล้องแชมป์อยู่นะครับ สองร้อยสี่สิบที่กายหาร้อยโยมดับสูงเพราะอะไรเพราะอะไรรอดต้องเชยเนาะปีนี้ผมไฟก็ดับต่ำเลย สามร้อยสี่ร้อย เพราะอะไรรางวัล อันนี้สองร้อยโอ้ย
เตรียมนะ เตรียมนะ
ปลาปลาปลาชาเราอยู่วะเนี่ย ผู้สิบเจ็ดเนี่ย สองร้อยเป็นแชมป์อยู่เนี่ย อ่ะพี่น้องเฮา เขา สำหรับค่าใดที่ ยังเหลืออยู่ตอนนี้ซึ่งสามที่ว่างก็รีเร่งทำเวลาได้พี่น้องเด้อ เออ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทีมงานผมเคลียร์ตะเวนนะ ไก่เรียกหาร้อยก็โล
กำลังติดตั้งครับ รอสักครู่ ขอบคุณร้อยกว่าท่านครับ
ทีมงานของโคกพุทธาเฮินฟ้า โคกพุทราเหินฟ้านะครับ หมู่ที่สิบหกอันดับที่สิบเจ็ด แม่นมาหลัง อันดับที่สิบเอ็ด สิบหก
ต้องให้เวลาการติดตั้งเสียหน่อยนะครับ
อ่ะพี่น้องเฮาเด้อพ่อมีหมองแจ้งอยู่ได้ว่ามาทางคุณ ลมไฟไฟอยู่ตอนไหลมานี่ละสิมาท่านบ่แต่ส่วนมากนี่ขึ้นไปปั๊บ เอาปั๊บเลยพี่น้องมาท่านกันดีดีนี่ทำนัดกันไว้ เอา แต่ขอให้โชคดีนะครับสำหรับทีมงานของโคกผู้ตา เห็นว่า ล่างออกมาต่อเนื่องด้วยพี่น้องไม่ต้องถ่าเวลาครับกันแล้วเรานำมาเลยครับ
น้ำไม่พอกิน
โอ้พุทธผ้าครับแต่งเนื้อแต่งตัว เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้อง
อ้าวมา มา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 
ขาดน้ำมันท่านมาแข่งอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถน้ำไปแล้วก็น้อง เพราะว่าทางเวทีว่าน้ำห้อนแห้งแล้ว
ท่านชมนะครับ ธงเขียวขึ้นแล้ว
ต้องการน้ำด่วนตอนนี้ อ่ะพี่น้องมาเข้าสู่เกมการแข่งขันต่อครับ
ธงเขียวขึ้นแล้วฮะ
ขอโชคดีครับเราหนึ่ง สองสามไปครับ
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
บ่มีกีตาร์ท่านนั้นแจ๊กก็เป็นป่าเหลือด้วยพี่น้อง
ไปแล้วฮะ
ป่าเหลือนี่สิตากแห้งบ่ได้เลยพี่น้องล้อมันจะติดกันแล้วครับ
ไป มาแล้วเพราะว่า ร้อนว่ะ <laughs> โอ้โห เครื่องก็ร้อน คนก็ร้อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูใน เอ่อ วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ลาก่อนครับผม
สร้างวัดด้วยพี่น้อง
สวัสดีครับ ร้อนจัดเลย